เมื่อกี้เรียกใครว่าที่รักนะฮะ
เขาบอกว่าที่รักของนุนิว
อ๋อ ที่รักของนุนิว
วันนี้มาร่วมงาน
ครับ
ฮะ
อ่ะก่อนเฮียก่อนเลยเป็นยังไงบ้าง
เป็นยังไงบ้างเป็นงานแรก ของปีนี้ครับผมก็รู้สึก
อืม
ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติที่ Oppo ได้เลือกเราสองคนเป็น Family ด้วยครับผมแล้วก็รู้สึกงานยิ่งใหญ่มากกว่าตัวยิ่งใหญ่มาก ครับผม
ใช่ครับดีใจมากๆเหมือนกันที่วันนี้ได้มาร่วมงานเรียกว่าเปิดตัว ซีรีส์ใหม่ Oppo Reno สิบห้า Series นะครับ ห้าจี ใช่ก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งใน Family เหมือนกันครับ
ใช่ครับผม
นี่ไงมีคนถือ
หนูพูดเลยเฮียโพสต์อยู่
เมื่อกี้ได้ เมื่อกี้ได้ฟังแล้วเป็นไงบ้างนวัตกรรมใหม่ๆ
เฮียโพสต์อยู่
อ๋อก็เมื่อกี้รู้สึกชอบชอบทุกฟีเจอร์เลยครับ
นิวหนูยังอยู่นิ่งๆ
ใช่
ชอบมาก
ชอบมาก
แสบตามากเลยค่ะ
ออโรราไม่ต้องไปดูแสงเหนือจากแบบต่างประเทศที่นี่เราก็เห็นได้
ไม่คือผมชอบ
ใช่
คือนอกจากฟีเจอร์อะผมอะเป็นคนชอบแบบว่าลายเอ่อ Oppo Reno มาตั้งนานแล้ว เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาก็มีลายแบบมีลายผีส้มผีเสื้อด้วย ตอนนี้เป็นเอ่อเป็น feel Aurora Dancing Aurora ครับ รู้สึกว่า
อืม
ผมชอบ Aurora ผมอยากจะไปดูแสงเหนือสักครั้งเหมือนกันในชีวิต ตอนนี้ก็
อยากเหมือนกัน
มีแล้วอยู่หลัง Oppo ครับ
อยู่ที่บ้านก็ดูได้
ดูตรงนี้
<laughs> ครับ
นี่แหละ
พี่ซีเป็นไงบ้างกับนวัตกรรมใหม่ๆกล้องหน้า
โอ้ยจริงๆผมตื่นเต้นมากมากๆแบบว่าน่าจะเป็นครั้งแรกที่นั่ง front row แล้วก็ฟังอธิบายแบบ แบบโทรศัพท์แบบจริงจังมีความรู้สึกอยากเป็นพิธีกรเหมือนกัน แล้วแบบตื่นเต้นกับการแบบว่าฟังก์ชันที่เขาแบบนำเสนอมามีหลายฟังก์ชันมากแล้วก็แบบรูปแต่รูปแบบสวยมากครับผมแล้วก็รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้เราพยายามหัดถ่ายวิดีโอแบบว่าถ่ายคอนเทนต์ให้มากขึ้นครับผมแล้วก็มีระบบกันสั่นด้วยอะไรอย่างนี้ถ่ายเป็นแบบ โฟร์ ดี เอช ดี อาร์ ด้วยอย่างนี้ใช่
อืม
แสดงว่าที่ฝึกขึ้นกับปีนี้เราจะได้เห็น vlog ซีนุนิวมากขึ้น
เฮ้ยจริงๆผมอยากถ่าย vlog มากรู้สึกผิดตั้งแต่ไปเที่ยวกับหนูครั้งที่แล้วอะที่แบบลบ vlog หายไม่ได้หายเฮียลบเอง
ที่ทำวอล์กหาย
มันมัน
สารภาพตรงนี้เลยเหรอ
อ๋อนั่นแหละ
มันกดผิดปุ่มจากสี่วันเหลือสองวัน
เผลอเผลอเผลอลบ อืม
ใช่ครับผม
ชดเชย
โอ้ตอนนั้นเศร้ามากผมรู้สึกแย่มากเพราะว่าอยากแบบน่าจะเป็น vlog ที่จริงจังแบบ มัน
อืมอืม
เป็นผู้ประสบภัยด้วยอยากให้ทุกคนเห็นว่าเราประสบภัยยังไงในการแบบ
อืม
ดำน้ำด้วยไปแบบหลายอย่างด้วยเพราะตอนนั้นไปช่วงแบบน่าจะเป็นมรสุมพอดี เนาะ
อืม
แล้วแล้วเฮียลงไปเป็นไงเรารู้สึกไง
อ๋อตอนนั้นลบไปก็ตกใจมากแล้ว ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็หาวิธีกู้อยู่ครับแต่ว่าคือคือจะโมโหก็โมโหไม่ลงจะจะโกรธก็โกรธไม่ลงเพราะว่า
ทำไม่ได้
ไม่ได้ตั้งใจ
ใช่
อืมแต่ปีอ่ะ
อายอายมากเลยเนี่ยหนูพอแล้วเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่อง
แต่ โอ้โห
เออ
แต่บอกว่า
เปลี่ยนเรื่องดีกว่าเปลี่ยนเรื่อง
อ่ะเอาเต็มที่
อะไรที่ก่อนอ่ะโอเคอ่ะ
เอาเลย เลยจะบอกว่าปีนี้ เดี๋ยวชดเชยให้ละกัน
ชดเชยให้
ปีนี้ก็อยากถ่ายยังอยากถ่ายอยู่
ใช่
vlog เนาะถ่ายไหมถ่ายแหละ
ถ่ายครับผมถ่ายเรารอดู
ถ่ายครับถ่ายเดี๋ยวหาเวลาถ่าย vlog ให้ครับ
ฉันใช้คูณสอง
ไอ้ไอ้ที่บอกว่าถ่ายให้เนี่ยเรามีกำหนดเวลาลงไหมหรือว่าถ่ายไปก่อน
อ๋อ
จะไม่มีกำหนดหรือว่าไงลูก
เดี๋ยวอาจจะถ่ายประมาณช่วงสามสิบเอ็ดธันวาเลยครับ
เพิ่งผ่านมาไม่เจ็ดวัน
หนูอย่าพูดอย่างนั้นขนาดลูกริมสาครึ่งปีมาสิ้นปีจริง
เพราะหลายคนบอกว่าถ่ายจริงแต่ว่าได้เลิก
แล้วมาสิ้นปีจริงหนู
on air เมื่อไหร่
สามสิบ เอ็ดธันวาเหรอครับ
on air
ไม่ใช่ เนี่ยที่เฮียบอกว่าเริ่มเริ่มถ่ายแล้วเนี่ยมันมีกำหนดไหมว่า
อ๋อ อ๋อนี่นี่ อ๋อ
แต่ละ
on เป็น vlog on ไปแล้วครับใช่อันนั้นพูดถึง vlog อันเก่า
อ๋อนั้น on ไปแล้วครับนั้น on ไปแล้ว
และอันใหม่
ครับ
อันใหม่จะ
ที่กำลังจะ
อันใหม่ที่จะถ่ายสามสิบเอ็ดธันวาส่งห้าหกเก้าครับ
ชดเชย
นั่นแหละ
มันรอนานขนาดนั้น
โอเคเราถ่ายตอนนี้เลย ครับ
เอาฝากโทรศัพท์ก่อนฝากโทรศัพท์
อ๋อโอเคครับก็ สำหรับเอ่อ Gen Z สายคอนเทนต์นะครับผมไม่ใช่แค่สายคอนเทนต์ผมรู้สึกว่า เข้าได้กับทุกคนเลยคือ Oppo Reno สิบห้า
ใช่ครับ
Series นะครับ โอเคครับ
ใช่เข้ากับทุกสาย
ใช่อืม อืม
Oppo Reno สิบห้า Series ห้าจี นะครับผมก็มีหลากหลายรุ่นให้เลือกนะฮะเขามีแพดด้วยมีแบบว่าสมาร์ทวอทด้วยนะครับผมก็สามารถไปรุ่นได้เพราะว่าราคาสุดคุ้มนะครับผมบอกเลยว่าอยากให้ทุกคนได้จับจอง
ครับใช่คือมีฟีเจอร์ที่รู้สึกว่าทุกคนถ้าได้ลองใช้แล้วอาจจะชื่นชอบแน่นอน
ครับผม
อย่างวันนี้ที่มาแนะนำก็คือเป็น Dual View นะครับ ซึ่งสุดอันเนี้ย มันน่ารักมาก มันเหมือนเราได้เข้าไปอยู่แบบใน moment เดียวกันในแบบในครั้งเดียวที่เราถ่ายอย่างเงี้ย ซึ่งมันน่ารักมากเลย แล้วก็ระบบกันสั่นที่ไม่ว่าคุณจะวิ่งหรือว่าจะถ่ายแบบเอ่อ adventure อะไรอย่างเงี้ย คือออกมา smooth แน่นอนครับ
ใช่
อยากให้ทุกคนลอง
พี่ๆสื่อก็เตรียมเปลี่ยนได้เลยครับผมนี่ เอาตั้งไว้
เอาไหม ครับ
Zoom in Zoom out
อุ๊ยขอบคุณที่ให้ดู
กันสั่น ดูว่าวิวด้วยเวลาแบบว่าสัมภาษณ์สื่อเห็นหน้าเราแล้วเห็น react ตัวเองไปด้วยอะไรอย่างนี้
ใช่
ไม่คำถามว่าคำถามคิดในใจว่าแล้วผมเป็นใครต้องซื้อแจกทุกคน <laughs> ไม่มีตังค์แล้วซื้อบ้านไปแล้ว
อ่า
นี่ถามเรื่องบ้านคนนี้ดีกว่านี่ ปีนี้นะปีนี้แล้ว
เออ
โอ้ลืมไปเลยเออหนูว่าไง
ลืมไปแล้วด้วยนะครับ
<laughs> เออ
รูปที่ลง
อันนี้ต้องถามหนู
วันที่หนึ่งลงรูปอะไรไปอะครับ
เออสะดุ้งเหมือนกันครับผมแต่ก็น่ารักดีฮะ
ก็ลง Happy New Year ครับด้วยการ
Happy New Year รูปแรกของปี
ใช่ก็วันนั้นพอ เขาดาวพอเขาดาวเสร็จแล้วก็ไปปาร์ตี้กันจริงๆไม่ได้ไปกันแค่นิดไม่ได้ไปแค่สองคนสามคนไปทั้งไปแบบดูมันดีไปหลายคนมากไปกินหมูกระทะด้วยกันครับ
วันนั้น อืม มื้อแรกของปีกินหมูกระทะตอนตีหนึ่งครึ่ง
อืม
อร่อยมากจุก
แล้วก็ถ่ายลงเฉยๆครับ
อ่ามันเหมือนไม่ใช่แค่หมูกระทะหรือเปล่า
อันนี้อันนี้ก็คือมาเหนือระดับใช่ไหมปกติเขาเขาไปจะจุ่มแก้มกันอันนี้คือจุ่มหัวกันเลยเหรอ
อ้าว
ๆหนูเป็นรูป เอ ไอ ปะ
มันไม่ไอนะมันดูของมันดูมันดูมันเหมือนจริงนะ เนียนมาก เดี๋ยวลองทำที่พี่พี่เก็บภาพไม่ทันเดี๋ยวลอง เออไหนไหนลอง มีวิธียังไง
จะได้ดูว่า
ปีที่แล้วขอจุ่มแก้มปีนี้มันต้องขอแบบ
จะได้เทียบไงว่ามันแบบ เอ ไอ หรือเปล่า
จุ่มหัวเนี้ย
เออ
อ่ะหนูนั่งลงนั่งลง
อ่ะแป๊บนึงก็แกะได้กันลูก
นั่งลง
ยังไง มันเป็นยังไงบ้าง moment นี้มันเกิดจากอะไรมัน
มัน มันเกิดจาก ไม่รู้จะเล่ายังไง
ก็เล่าอย่าง
เอาเสียงในหัวลูกพี่อยากฟัง
เล่าเลยหนูเล่าเลย
อืม
อะไรที่มันเล่าไม่ได้ไม่ต้องพูดเอาที่มันเล่าได้ก่อน
ผมจำไม่ได้กี่โมงอ่ะ หนูหนูลงกี่โมงอ่ะ
ลงผมลงไปตอนกี่โมงนะครับรู้สึกจะเช้า
เกือบ
ไม่เป็นไรแต่ว่ารูปมันได้
เหมือนจะช่วงเช้าเช้า
มันมืดๆด้วยมันดูแบบสลัวสลัว
ที่ หกโมงเจ็ดโมง
อ๋อ อ่ะพูดเล่าไปเลยละกัน
อันนั้นแหละ
ก็กินหมูกระทะเสร็จ ก็ไปปาร์ตี้ที่บ้านเฮียต่อครับ แล้วก็อยู่ยันเช้านั่นแหละอ่าอยู่อยู่ในกันถึงเช้าแล้วผมก็กลับบ้านตอนเช้าผมกลับบ้านนะ
อืม บ้านกลับบ้าน
กลับบ้านอยู่ครับกลับ
ยังไม่ยังไม่ได้ถามเอาเรา ดูเหมือนเรารีบตรงนี้นี่มัน
อืม
เดี๋ยวแม่จะหาว่าเราไอ้นี่
ไม่กลับบ้าน
อ๋อเรากลับ
อืม
แต่กลับแต่กลับเช้า
บ้าน แต่กลับเช้าเจ็ดโมง
แบบเช้า
ก็คือเช้าอีกวันหนึ่งด้วย
ครับ เช้าเช้า ฮะ
เช้าวันเดียวกันเช้าวันเดียวกันเช้าวันเดียวกัน
เช้าวันเดียวกันครับไปปาร์ตี้บ้านเฮียต่อเฉย
อ่าแล้วต่อ
เอาแล้วไปรูปมันมันมายังไง
แล้วต่อยังไงอ่ะมันยังไม่ถึงตอนที่รูปมายังไงเลย
รูปมันมายังไง
อันนี้กินหมูกระทะเสร็จแล้วกลับบ้านแล้วแต่ตรงกลางก่อนกลับบ้าน
ภาพ เออไอ้รูปมันมายังไง
ๆก็กินหมูกระทะเสร็จ ไปปาร์ตี้บ้านเฮียแล้วก็ระหว่างที่ปาร์ตี้ก็ถ่ายไว้
อ่าใช่
อ่า
แล้วก็
แล้วหัวมันเป็นอะไรหัวมันทำไมมันเมาควันหรือว่าอะไรมัน
หนูอยากถ่ายไว้เก็บ
ควันหมูกระทะยังไง
หมูกระทะเออยังไงยังไง
มา
ยังไง
หรือว่าหนูอยากให้เฮียดมกลิ่นหมูกระทะในหัว
ดม กินหมูกระทะให้เฮียให้เฮียเช็คกิ้ง
ไม่เอาเหม็น
ไหนมาดมซิไหนมาดม โอ้โหกลิ่นสเปรย์
อันนี้ไม่ได้กินหมูกระทะมา
แต่ตอนนั้นมันเกิด moment อะไรทำไมถึงต้องแบบว่าจุ่มหัวขนาดนั้น
เออไป
อันนี้ผมไม่รู้แต่เขาบอกว่าอยากถ่ายรู้
มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับ
ใช่
แต่ว่าครั้งนี้อยากจะให้เห็น
เออแอบอยากอวด
เห็นไง
เห็น
อยากจะให้ทุกคนเห็น
หรือแบบ
อ่า
แต่ปกติไม่ค่อยให้เห็นเท่าไหร่
อ๋อใช่ใช่
เออ
ก็ขอบคุณที่หนูลงแล้วไม่ลบครับ
มัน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 มีภาพที่ขยายเฟรมมากกว่านี้ไหม มันเห็นแค่ตากับผมมันต้องมีสิมันมันน่าจะรูปเดียวไม่อยู่
ไม่มี ถ่ายมาแค่นี้เลยแชะเดียวครับ
เออ
feel ธรรมชาติ
หยิบ Oppo มาซิ
อะไร
อยาก
ได้
แล้วอย่างตอนตอนเขาดาวแบบว่าห้าสี่สามสองปุ๊บเรามีแบบพูดถึงกันแบบอะไรกันว่าเฮ้ยหยุด
เห็น
Happy New Year นะอะไรกันมี moment เออแบบ
กำลังจะแบบว่าห้าสี่สามสองแล้วหมูกำลังจะแจะ
อยู่ด้วยกันไงอยู่ด้วยกันไงเราพูดอะไรกันถึงกันนะ
เรา Happy New Year บนเวทีแล้ว
อ๋อ อ๋อจริง จริงๆเราเขาดาวบนเวทีที่เซ็นทรัลเวิลด์เลยค่ะเขาดาวพร้อมๆทุกคนเลย
ใช่
หลังจากนั้นก็ก็ไปหมูกระทะก็ไป มีอะไรอ่ะ
หมูอย่าช็อตหมูอย่าช็อต
กิน
ก็ไม่มีก็ไปกิน
วนอยู่แต่ตรงหมูกระทะนี่แหละอะ
กินอย่างเดียว
ถ้าถ้าหนูถ้าหนูถ้าหนูเล่าปกติพี่ก็ว่ามันมีอะไรแต่ตอนนี้พี่ว่ามันมีอะไรแล้ว
มัน มันไม่มีอะไร
พอไปถึงร้านก่อน
อ่า
เขาสั่งเมนูน้อยมากแล้วผมก็เลยสั่ง ก็คือมันเป็น à la carte แหละแต่สั่งเหมือนบุฟเฟ่ต์เลยแล้วผมให้ทุกคนวางโต๊ะแล้วกินไม่หมดกัน ไปกันเยอะฮะหลายคนยี่สิบสามสิบคนได้มั้ง ประมาณนั้น
เล่าเพื่ออะไรเนี่ย
กำลัง
เพื่อเพื่ออยากรู้
ขยายความเพื่อ
เสริมเสริม เสริมเสริม
สุดท้ายเราต้องไปประชุมหัวกันสองคนไง
เสริม
และและ
เออ
เสริมเสริม
ที่นุ่นนิวคือลงฟุกเลยถ่ายเสร็จแล้วก็ลงเลย
เออ
ใช่ครับอันนั้นน่ะถ่ายแล้วลง
หนูเข้าเอ็กแล้วไปลบดิเผื่อคนแล้วไม่ถามต่อ
ไม่พี่พี่พี่แคปแล้วเมื่อกี้พี่แคปแล้ว
มันลงไม่ทันแล้ว
เอาเราไม่ทันแล้ว
มีมีกระซิบกันไหมแบบว่าแบบ Happy New Year กันอะไรส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อุ้ยมันจะเป็นเนี่ยหนู Happy New Year นะ
อ่ะ
มันจะขนลุกนะ
ปีนี้แบบ
มันจะขนลุก
ถ้าถ้าถ้าหนูจะกระซิบ Happy New Year เฮียจะกระซิบเสียงยังไงใช้เสียงไหน
อ่ะพี่ลองกระซิบให้ดูก่อน
อ่ะนูนิวทำนูนิวทำลูก
มันก็อืม
อ่ะทำเสียงอ่ะ
ก็แค่แบบว่า Happy New Year ค่ะ
อ่า
แค่นี
อ่ะแล้วเฮียตอบว่ายังไง้
หนูกระซิบทำไมอ่ะ
ช็อตมาก
บอยทุกคนได้ยินสิเออเออ
อ่ะกลับมาที่นี่หลายคนบอกพอลงรูปนี้ปุ๊บมันเหมือน
ยังไม่จบเลยฮะ
เออมันแสดงความเป็นเจ้าของไงมันมี เอสขึ้นมาทันทีว่า
เออ เอาโบทเอสเลย
ปีหกเก้าเริ่มของฉัน
เออ
ก็ก็
สิ่งที่ได้ไปต่อ
ไปไม่เป็นเลยอ่ะ
หนูนิวไม่เคยช็อตไมค์ลูก
วันนี้ดูช็อต
อืม ติดตามชมตอนต่อไปครับ
อ่ะหนูนิว
ไม่เป็นไร
ครับ
พี่รอคำตอบอยู่ลูก
เสียอาการเนี่ย
หายังรออยู่อีกเหรอ
ใช่ยังไง
เมื่อกี้นิวก็ผ่านไปแล้วนะ
ปีหกเก้ายังไงมันได้ไปต่อยังไง
ซีนุนิวไปต่อครับสองห้าหกเก้ายังมีซีนุนิวอีกทั้งปีครับ
ใช่ยังมีซีรีส์อยู่
งอ
แล้วก็อะไร
มีลูกด้วยยัง
หาเดี๋ยวก็มีครับมี
ลูกซนๆเหรอฮะ
เออ
น้องใครเจ๋งนะฮะ
อ่ะอืมอ่าใครเจ๋งก็ ออกมาแหละ
ใครเจ๋งก็ซนฮะ
เฮียช่วยพูดหน่อยหนูตอบไม่ถูกเลย
ฮะ เนี่ยไปใครเจ๋งไงใครเจ๋ง
ก็ใครเจ๋ง
ตอนนี้
ใครเจ๋ง
นูนิวก็ยังอยู่ภาพนั้นอยู่
ใครเจ๋งเป็นลูกของเราสร้างสีสันให้กับเราแล้วก็แฟนๆใช่ จริง character น้องไข่เจ๋งชัดมาก สนุกมากเห็นคน interact กันเต็มเลยตอนนี้ยอด follow อาจจะนำเราไปแล้ว
อ่า
นะฮะผมเพราะว่าเล่นโซเชียลบ่อยกว่าเราสองคนแทน
เออ
อืม
แทนปะปีกระดาดี
เออ
อ่า
เราแอดความเป็นตัวเราเข้าไปกับลูกเป็นยังไงบ้าง แอดที่ใส่เข้าไปอยากให้ต้องเป็น
ผมไม่ได้ add นะ
อ๋อมาเหอะไม่ได้แอดครับ
ใครไม่รู้ add น้องเกิดมา
น้องโตมา
Born to be เหรอ
โดยทุกโดย
ยายเลี้ยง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 
โดย แม่โดยยายโดยป้าเลี้ยงทั้งนั้นเลยจริงๆเราสองคนแทบไม่ได้เลี้ยงเลยครับ
เออ <laughs> เลี้ยงหน่อย
ความผูกพันนิดนึงความผูกพันนิดนึง
เลี้ยงหน่อย ดีแล้วที่เขามีเพื่อนไงเดี๋ยวเจอเพื่อนใหม่ อืม
ข่าวว่าปล่อยเขาไปอยู่วัดแล้วตอนนี้
เขาปล่อยตัวเองนะจากที่รู้น้องหนีไปเอง
เขาหนีไปเองครับ ไม่รับครับ
เอาดูแลตัวเองเหรอ
ก็เพิ่ง ก็เพิ่งถามไปว่างอนอะไรแต่วัดสวยนะอยู่ต่อไหม อืม
อ๋อมีข้าวกินมีนี่กินโอเค
อ๋อดูสบายแล้ววัดบรรยากาศดีด้วยครับอยู่วัดอะไรดีแล้ว
ไปอยู่นานยังค่ะจะอยู่นานยัง
ก็ประมาณสองสามวันครับ
ได้ไปบิณฑบาตไหมถามเขา
ไม่เขาเป็นลูกศิษย์
เดี๋ยวรูปมาละเดี๋ยวรูปใครเจ๋งมาละ นุ่งส้มมาละ
เออจริงๆเรามีแบบมีแผนที่จะไปรับกลับมาไหมเพราะเออมา
ง้อง้ออ่ะ
เออ
ยังไม่มีนะครับ
ยังไม่มีด้วย
ทำไมเราดูแบบไม่ไม่ค่อย
อันนี้มันดูเหมือนละครแนวตั้งเนอะที่แบบว่าปล่อยลูกไปแล้วไปเจอลูกมารู้ทีหลังว่า
ห่วงใยลูก
จริงๆเราหวังดีต่อเขาครับ
นี่พูดมายังไม่มีเลยนะลูก
มันก็เอาอยู่วัดไม่ดีตรงไหนอ่ะ
เออ
ใช่ได้บุญด้วย ได้กินฟรี
ไปช่วยหลวงตา
ได้อยู่บรรยากาศวัดสวยๆมีพญานาคด้วยมีรูปปั้นพญานาคด้วยครับสีเขียวนะ
เออ เออ อ่า
เขียว
ใช่
ไม่งั้น
ด้วย
อืม
พี่ถามแล้วใน part ของคุณผู้ปกครองเราได้ดูแลตรงนี้ยังไงบ้าง
มีพญานาคแต่ไม่ใช่พญานาคน้อยครับ
ตอบแค่เนี้ย
ฮะ ไม่ดูแลก็ ก็เป็นสไตล์ของใครของมันเออเราก็คุยตามสไตล์ daddy ปาปีนี่แหละแล้วก็ลูกเจ๋งก็เป็น character อย่างนี้ออกมาแล้วก็ชอบแซวลูกเพราะว่านี่ก็ชอบเป็นคนขี้แซวเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่เขาสู้นะเขาสู้
ใครเจ๋งเหมือนใคร
ใครเจ๋งผมรู้สึกว่า
นิสัยอะไรเหมือนใครบ้าง
มันเหมือนผสมกันนะ
อ่ายังไงยังไง
ผมมาขี้แซวแล้วก็ติดตลกสุดท้ายเอ้าคุยเสร็จงอนมันหนูอะไรเงี้ยเออมันจะมีกลิ่นกลิ่นอายแบบนี้อยู่
อืม
ใช่
อืม อะไรนะครับ
เขาคุยเก่งมาก
ใช่
เออเขาเขาเขาว่างมากเลยเนาะใครเจ๋ง
เขาถามว่าที่มาของชื่อคืออะไร
เขาน้องยังเด็กอยู่
ไข่เจ๋งเมื่อกี้เขาอยากรู้ว่าไข่
ไข่เจ๋งจริงๆเราไม่ได้ตั้ง
จริงๆน่าจะมาจาก
ทุกทุกคนน่าจะตั้งให้นะครับใช่ไหม
เอ่อจากจากใครบางคนแล้วก็
ไม่ใครบางคนโซนๆนี่แหละหรือเปล่าใช่ไหม
นำพามาเรียกมา
คนเรียกไม่ใช่ตอนเป็นไข่นะคะ
ผมก็ได้ยินมาจากทุกคนนี่แหละ
อืม
ใช่
ภูมิใจแทนเลยทุกคนช่วยกันเลี้ยง
กับย่ายาย
ใช่เพราะลูกเรา
จ้างจ้างไข่เจ๋งได้นะครับผม
จริงปะ
Oppo จ้างไข่เจ๋งได้ มากับเพื่อน
อ๋อมาถ้าต้องออกอีเวนต์ปีนี้
พร้อมครับ
อ๋อก็จะไปรับจากวัดมาแล้วก็
แต่ยังไม่กลับจากวัดเลยนะ
ถ้าใช่ถ้าเกิดว่าน้องมีถ้าเกิดไม่มีคนติดต่องานน้องมาเดี๋ยวไปรับจากวัดมาให้
พามา
พอเสร็จ
แล้ว
ๆเอาไป
งานก็
เสร็จงาน
turn เอาเฮียไป
ไปปล่อยวัดใหม่
เอาไปคืนเหมือนเดิม
turn เอาเฮียไป turn เดี๋ยวเฮียไปอยู่วัดแทนแล้วหนูออกงานกับลูกไข่เจ๋ง
ก็ได้
ใช่
โอเค แล้วพอจบงานปุ๊บหนูก็เอาน้องเอาไปอยู่กับเฮียไม่เอาน้องไปอยู่กับเฮียที่วัดเลย
หนูไปอยู่วัดแทน และหนูก็ไปอยู่วัดแทน
อ๋อหรือว่าอยู่คนเดียว
ผมไม่อยู่
อ้าวมันต้องมีคนอยู่กับเจ้าอาวาสสิลูก
หนูไงเจ้าว่า
ชอบกันนี้พี่
เราเราก็เล่นเราเล่น
ช็อต ช็อต
เจ้า
เจ้า
สาธุสามมาแล้ว
เจ้าเจ้าอาละวาด
เจ้า
อืม
เจ้า
เจ้าอาวาส
เจ้าอารวาส
เสียงในหัววันนี้ดังมากเลยอ่ะ
ตกผิดหน่อย
เป็นเจ้าอาวาสแล้วหนึ่ง
เห็นไหม
สงสารใครเจ๋งไม่ต้องสงสารฮะแต่ฝากเลี้ยงดูด้วยครับผม
เก่งมากโอเค
ขอบคุณครับ
จบแบบนี้เลย
<laughs>
คุยเล่นสนุกมาก
ครับกล้องไหนครับ